ผมถามคุณหน่อยว่า Resident Evil ภาคแรกที่คุณเคยเล่นนี่คือภาคอะไรครับ ส่วนผม Resident Evil ที่ผมเล่นครั้งแรกก็คือภาค สี่ ครับ แน่นอนครับว่าเกมเมอร์ทุกคนก็ต้องเคยเล่นเกม Resident Evil ไม่ภาคใดก็ภาคหนึ่ง แต่ว่าเกมเมอร์คนไหนมาที่ได้เล่น Resident Evil ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แน่นอนว่าต้องมีคนไทยได้เล่น Resident Evil ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แน่นอน แต่ว่าตอนนี้เขาคงแก่ตายไปแล้วมั้ง ผมไม่ได้แช่งนะ ผมแค่เออแซวเฉยๆ ซึ่งผมก็ได้เล่นเกม Alone in the Dark ซึ่งผมไม่สามารถเล่นไปต่อได้เพราะว่าเกมแม่งยากชิบหายแค่ตอนแรกผมก็เจอไอ้ยามยิงปืนใส่ตายห่าแล้วก็โดนจับไปลงทะเล ติดอยู่อย่างนี้ประมาณ ห้า นาทีผมก็เลิกเล่นเพราะว่าจะเล่นไปทำหาอะไรถ้าเกมมันไม่สนุก แต่แน่นอนเขาต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ครับ นั่นก็คือเกม Resident Evil หรือเรียกอีกอย่างได้ว่า เนื้อเรื่องใน Resident Evil ภาคหนึ่งเนี่ย เราจะได้เล่นเป็นสมาชิกหน่วยสตาร์เพื่อตามหาทีม Bravo โดยทีม Alpha ก็จะมีคริส โจเซฟ แบร์รี่ เวสเกอร์ และจิล เมื่อทีมอัลฟามาถึงเฮลิคอปเตอร์ของทีม Bravo เนี่ยก็จะได้เจอกับสุนัขแสนน่ารักโจมตีทีมอัลฟาแน่นอนครับว่าโจเซฟตายห่าแน่นอนทำให้จิลนั้นต้องตะโกนว่า ทีมอัลฟาได้หนีเข้าไปคฤหาสน์ที่ที่พวกเขาคิดว่ามันปลอดภัย แต่รู้หรือไม่ว่าที่นั่นมันอันตรายกว่าข้างนอกอีก เพราะฉะนั้นออกไปข้างนอกดีกว่าทุยใน Resident Evil หนึ่งเนี่ยเราสามารถเล่นเป็น สอง คนได้นั่นก็คือคริสสนามแดงกับจิลวาเลนไทน์เลือกเอาว่าเล่นคนไหน ถ้าคุณเล่นเป็นคริสสนามแดงเนี่ยคุณจะได้เล่นเกมนี้ในระดับยากมากๆเลย ช่องเก็บของมีอยู่ หก ช่อง ไม่มีกุญแจผี ไม่มีแบรี่ ไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถในการเล่นเปียโน และอีกอย่างไม่มีไฟแช็กติดตัวด้วย แต่อย่างน้อยคริสก็มีเด็กรอดอของหน่วยสตาร์รีเบคก้าเชมเบอร์ที่รู้จักฆ่าคนตั้งแต่เด็ก
Whoa! What is it?
What? Oh! Oh no!
ในเมื่อคริสไม่มีกุญแจผีเนี่ยคริสก็ต้องใช้ small key ครับ ไม่ใช่ old key นะ old key มันอยู่ในภาครีเมคแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบของคริสก็คือไอช่องเก็บของที่มี หก ช่องนี่แหละ แม่งโคตรน่ารำคาญเลย ผมขี้เกียจวิ่งกลับไปกลับมาเหลือเกิน แล้วคริสนั้นก็ไม่มีปืนบาซูก้าด้วย ส่วนถ้าใครเล่นเป็นจิลเนี่ย อันนี้ผมแนะนำให้เล่นครั้งแรกก่อนเลยเพราะว่าจิลนั้นสนุกสุดเพราะว่ามีช่องเก็บของ แปด ช่อง มีกุญแจผี มีปืนบาซูก้า มีความรู้ มีความสามารถในการเล่นเปียโน และเล่นได้โคตรเซียนด้วยนะ และที่สำคัญมีแบรี่
Jill? Is that you, Jill? What happened?
Barry, help me, please. The door won't open. Quick! Oh, Barry!
That was too close. You were almost a Jill sandwich.
<laughs> You're right.
Oh my God. Are you okay?
Yeah, I was almost a Claire sandwich.
Oh, does Barry tell everyone?
That story.
คือแบรี่เนี่ยจะช่วยจิลเกือบทุกครั้งเลยครับ พูดง่ายๆก็คือจิลนั่นก็คือระดับง่ายสุดของ Resident Evil คือไม่ง่ายสุดนั่นแหละ แต่ว่ามันมีอะไรช่วยเยอะ โดยเหตุการณ์แต่ละอันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยครับ อย่างเช่นถ้าคนเล่นเป็นคริสเนี่ย ตอนที่สู้กับพี่งูแล้วโดนกัดรีเบคก้าจะมาหาคริสครับ แล้วให้เราเนี่ยเล่นเป็นรีเบคก้าวิ่งไปเอาเซรุ่ม แต่ถ้าเล่นเป็นจิลเนี่ยแบรี่จะมาช่วยเองครับ แม่งลากมาซะไกลเลย แต่แน่นอนครับว่าเกมนี้ก็มีระดับความยากอยู่ครับ มีอยู่สามระดับนั่นก็คือระดับ standard ก็คือระดับแบบธรรมดา ส่วนระดับ training ก็คือระดับง่ายโคตรๆเลยครับคือกระสุนมันจะ drop มากกว่าโหมด standard สองเท่าเลยครับ ส่วนโหมด Advanced โหมด Advanced นี่ผมก็แนะนำให้เล่นเลยครับ ถ้าใครเล่นรีเมคมาเนี่ยผมผมโคตรรู้สึกว่ามันมากเลยหมดนะ และมีไอเทมพิเศษก็คือ ปืนสั้นของจิลนะจะเป็นสีเงินครับ มันเพิ่มความแรงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าการยิงหัวเนี่ยแม่งโคตรแรง และชุดใหม่ของคริสกับจิล ผมชอบชุดของจิลเวอร์ชันนี้มากเลยนะ มันเท่มากแต่ว่าทำไมไม่สืบทอดต่อวะและระดับความยากนี้เราไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนี้จบแบบช่วยทุกคนนะ คือเราสามารถไปเปลี่ยนชุดได้เลย แล้วคริสกับพีก็จะมีชุดพิเศษอยู่อีกหนึ่งชุด แต่นะว่าในระดับความยากนี้ทำให้ผมนั้นต้องวิ่งวนอยู่ในคฤหาสน์ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงถือว่าโคตรนานเลยนะ เพราะว่าผมตามหาไอ้หานี่ไม่เจอ แบตเตอรี่ เหตุการณ์ใหม่ๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้ผมตกใจจนทำจอยหล่นก็คือฉากไอ้ตรงนี้ครับ คือตอนที่เก็บบาซูก้าเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็เล่นตามปกติแต่ว่าทันใดนั้นไอ้ฟอเรสแม่งลุกขึ้นมาเฉยเลย ผมตกใจจริงๆนะไม่ได้โม้ระดับความยาก advance เนี่ยจะเพิ่มความเร็วศัตรูเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ อย่างเช่นซอมบี้เนี่ยแม่งเดินเร็วขึ้นเยอะเลยสังเกตได้ครับ โดยเฉพาะ hunter แม่งหลบยากชิบหายเลย มันไม่สามารถแบบยิงแบบทีละตัวได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมากันเยอะโคตรๆอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่แฟร์เลย แล้ว hunter แม่งก็โคตรอึดด้วยนะ กระสุนก็น้อยกว่าเดิมเยอะเลย แต่ไม่ได้น้อยเท่าภาครีเมคนะ แน่นอนครับใน Survival Horror เนี่ยเราก็ต้องประหยัดกระสุนครับ ก็คือการวิ่งหลบศัตรู การวิ่งหลบศัตรูในภาคเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแม่ง ยากกว่ารีเมคเยอะเลย ซอมบี้อย่างเงี้ยในภาครีเมคเราสามารถทำแบบแบบเอ่อแบบล่อมันให้จับได้แต่จับไม่โดนไหมฮะแล้วเราก็ได้ซอมบี้นั้นว่าควายแล้วก็วิ่งหนี แต่ว่าในต้นฉบับเนี่ยซอมบี้มันจะแบบมาเดินแบบอาหารเราอย่างเดียวเลย แล้วก็บอกว่าอ่ะอยากจะผ่านใช่ไหมอ่ะกูให้ทางมึงรีบไปซะ ส่วน hunter ในภาคต้นฉบับนี่แม่งโหดมากเลยแม่งอึดตีแรงแล้วยังไม่พอครับคือไอ้ท่าโดดเนี่ยคือเราต้องเดาอย่างเดียวแล้วครับคือเราต้องเดาล่วงหน้ามาเลยมันจะส่งเสียงประมาณแป๊บหนึ่งครับแล้วแม่งก็โดดทุบทีเดียวตายหาเลย เราตายไม่ใช่มันตาย คือเทคนิคที่ผมคิดว่ามันใช้ดีที่สุดก็คือการวิ่งหนีครับคือ hunter มันจะตบเราด้วยมือข้างซ้ายอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นวิ่งไปด้านขวามันจะหลบมันได้ตั้งหลักดีๆ แล้วก็ยิงทีละตัวทีละตัว ส่วนข้อเสียของภาคนี้ก็คือไอ้ห้องนี้ครับคือห้องในตอนที่เราเจอกับซอมบี้ตัวแรกเนี่ยแม่งไม่มีทางเชื่อมต่อครับคือมันโคตรอึดอัดเลย ส่วนถ้าใครคิดว่าข้อเสียคือการบังคับคือการเป็นแบบเหมือนเดินรถถัง แต่ว่าผมว่า มันไม่เลยผมชอบการบังคับแบบนี้มากเลย มันเป็นเอกลักษณ์มันรู้สึกว่าเนี่ยแหละสไตล์เกมแบบ Survival Horror มันต้องเป็นแบบนี้ ตากล้องก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แบบ Fix Camera ไม่ใช่แบบดูหลังเรา มันดูจืดชืดไปเหมือนภาครีเมคสอง สามอย่างเงี้ย ตากล้องมันดูธรรมดาเกินไป ผมไม่ชอบเลยเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยชอบภาครีเมคสองเลยอะ มันไม่ มันไม่จ้าบอะที่ผมชอบที่สุดก็คือลีออน หน้าหล่อขึ้น แคลร์ก็น่ารักขึ้น เอดาก็ดูฮอตขึ้น ส่วนภาครีเมคสามผมบอกได้เลยว่าผมไม่ชอบสักส่วนเลย ยกเว้นหน้าตาจิลกับคาร์ลอส แต่ว่าการรีเมคที่ดีที่สุดก็คือภาครีเมคภาคหนึ่งครับ คือการรีเมคภาคหนึ่งเนี่ยมันจะอัปเกรดจากภาคต้นฉบับแบบเยอะเลยอะ นอกจากกราฟิกจะสวยขึ้นแล้วปริศนาก็เพิ่มมากขึ้นครับ ฉากก็มีมากขึ้นศัตรูก็มีมากขึ้น แต่เหตุการณ์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่เปลี่ยนก็ตอนที่แบรี่นั้นได้ทิ้งจิลไว้ ส่วนในภาคต้นฉบับเนี่ยแบรี่จะบอกให้จิลนั้นลงไปในรูนั้น เพราะว่าแบรี่นั้นมีเชือกอยู่ พอจิลลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแบรี่ทำเชือกขาดครับ
Now I've done it. Sorry, Jill. Wait. I'll go and get another rope.
Barry? Barry!
ในเหตุการณ์นี้สำคัญมากนะครับ คือแบรี่เนี่ยจะไปหาเชือกที่ผมว่าเหตุการณ์นี้สำคัญก็เพราะว่าในฉากนี้นะครับ คือถ้าเราไม่รอแบรี่ให้เอาเชือกมาเนี่ยแบรี่จะตายห่าครับ แต่ถ้าเรารอแบรี่เนี่ยแบรี่จะไม่ตายครับ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกันเลย แน่นอนครับผมเล่นครั้งแรกที่เล่นเป็นจิวเนี่ยผมปล่อยให้แบรี่ตายครับ คือใครจะไปรู้วะผมรู้สึกแบบ เศร้าเลยจิตตกเลย ส่วนในรีเมคก็ตอนเหตุการณ์นี้ครับในตัวหาอะไรไม่รู้มาหา มีตัวเลือกให้เราเลือกว่าจะให้ปืนแบรี่คืนเปล่าหรือว่าไม่ให้
But something's wrong with this house.
Whoa. This hall is dangerous. Just a moment. I found something.
What is it?
It's a weapon. It's really powerful, especially against living things. Better take it with you.
But how about you, Barry?
I have this.
พอแบรี่พูดอย่างนี้ผมรู้สึกยิ้มเลยครับเพราะว่าในภาครีเมคนั้นไม่มีครับ ที่ผมได้ยินครั้งแรกก็คือ Resident Evil ภาค ห้า ตอนที่เล่นโหมด Mercenary แบรี่จะพูดประโยคนี้ขึ้นมา ตอนที่เขาใช้ท่ามิรินดาไร
I have this.
และนั่นก็คือข้อเสียของภาครีเมคแน่นอนครับหลังจากที่ผมเล่นต้นฉบับมาเนี่ยผมก็ต้องใส่รหัสนี้ครับในภาครีเมคและสิ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นครับ
なんやねん。 Look at those monsters!
That's right. This is the ultimate life form. Tyrant!
Chris? Stop it.
Oh, Jill, this house is dangerous. There are terrible demons. Ouch!
You're wounded. What kind of demon attacked you?
It was a huge snake and also poisonous. Ugh.
Poisonous? Oh, no. Richard, hold on.
There is serum. Oh no, I should have brought some with me.